สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังคงประทับใจนะคะกับบทเวยเซาของคุณหลิวอี้หนิงนั้นนะคะก็สามารถจะติดตามผลงานต่อไปได้มีแม่ไทยคนไหนที่ไปงานคอนเสิร์ตของคุณหลิวอี้หนิงบ้างไหมเอ่ยนะคะก็สามารถจะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะก็แน่นอนนะคะตีเหล็กมันก็ต้องตีตอนร้อนๆเราไม่ว่ากันนะคะเข้าใจได้ค่ะคุณหลิวอี้หนิงนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะมีความนิยมเพิ่มสูงแล้วก็ละครก็ประสบความสำเร็จเรตติ้งก็ดีงามมากๆสำหรับปรปักษ์จำนนค่ะก็ทำให้มันถึงเวลาอันสมควรที่เขานั้นจะได้จัดทัวร์คอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งครั้งสุดท้ายที่เขาจัดไปก็คือเมื่อ สี่ ปีที่แล้วค่ะทีนี้พอเขามีโอกาสเนาะได้ออกงานอีเวนท์ที่ไปโปรโมทละครแบบปรปักษ์จำนนอะไรอย่างเงี้ยกับน้องซ่งจูเอ๋อมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงที่ละคร on air ก็ทำให้เขานั้นได้เจอสื่อแบบตัวเป็นๆเยอะค่ะหลายๆครั้งนะคะทีนี้ก็มีการเปิดเผยในการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะในสื่อหนึ่งในเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะคุณหลิวอี้หนิงนะคะก็สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยคอนเสิร์ตที่เป็นทัวร์ส่วนตัวเนี่ยจริงๆเขาตั้งใจแล้วก็รอคอยมานานมากเลยแล้วก็มันเป็นโอกาสอันดีที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเขาก็บอกว่าการแสดงครั้งสุดท้ายที่เขาได้ทำไปเนี่ยมันก็คือผ่านมา สี่ ปีแล้วดังนั้นแล้วไอ้คอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในเส้นทางดนตรีของเขาเท่านั้นแต่ว่านะคะเขานั้นจะแบบใช้ความพยายามสุดๆในการที่เขาจะเต้นไปด้วยค่ะจะเป็นการผสมผสานระหว่างการร้องเพลงแล้วก็การเต้นรำไปด้วยนะคะนี่คุณหลิวอี้หนิงนะคะก็เติบโตมาจากเส้นทางของสายที่เรียกได้ว่าเป็นเออใช้คำไหนให้มันดูสุภาพดีก็คือเป็นแบบเออนักร้องที่ที่เคยเล่นบนบนถนนมาก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ต่อจากนั้นนะคะก็เข้ามาย้ายตัวเองเนาะไม่ไม่เล่นที่แสดงสดที่แบบบริเวณถนนแล้วก็มาอยู่บนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะแล้วก็กลายมาเป็นบุคคลชั้นนำนะคะเป็นศิลปินชั้นนำที่มาร้องเพลงประกอบละครแล้วก็ประกอบภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะมันก็ทำให้เขามีโอกาสอันดีที่จะเขานั้นจะได้หวนคืนสู่ต้นกำเนิดนะคะแห่งดนตรีนั่นเองคอนเสิร์ตนี้นะคะแฟนๆก็แบบเออตั้งหน้าตั้งตารอเนาะแฟนๆที่จีนนะคะแล้วก็เรียกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นการทำลายกำแพงนะคะของคุณหลิวอี้หนิงด้วยค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะด้วยสไตล์การพูดคุยแล้วก็ความเป็นกันเองของคุณหลิวอี้หนิงเนี่ยเขาก็แน่นอนนอกจากจะมีสัมภาษณ์กับสื่อตามงานอีเวนท์ที่ได้เจอสื่อแล้วเนี่ยก็ยังมีการไลฟ์ด้วยนะคะแน่นอนเขาก็ชอบพูดติดตลกเนาะประมาณว่าเนี่ยคอนเสิร์ตในครั้งเนี้ยมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนนะจุดเปลี่ยนแม้ว่าฉันนั้นจะกระโดดไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวฉันน่ะก็คือแม้ว่าผมจะกระโดดไม่ได้แต่ผมจะต้องบิดมันให้ได้เพื่อทุกคนหมายความว่าเขาไม่ค่อยถนัดเต้นมันเพื่อนแต่เขาก็จะเต้นเพื่อทุกๆคนค่ะแม้ว่านะคะมันจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายแต่ว่าประโยคนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความทะเยอทะยานอันแรงกล้าของหลิวอี้หนิงสำหรับที่จะแบบเปิดคอนเสิร์ตบนเวทีนะคะ แม้ว่าในตอนนี้นะคะเขาจะมีงานละครที่จะต้องรับผิดชอบในการถ่ายทำเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็เคลียร์นะคะในช่วงที่จะแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือเคลียร์งานทั้งหมดแล้วก็งานดนตรีนั้นมันคือความชอบดั้งเดิมเป็นความตั้งใจเดิมของเขาเสมอมามันอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในกระดูกของเขาอยู่แล้วนะคะทีนี้ในการทัวร์ครั้งนี้ค่ะคุณหลิวอี้หนิงนั้นมีส่วนร่วมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเวทีนะคะแล้วก็ด้านของโปสเตอร์อะไรเงี้ยก็มีคือเป็นตัวของตัวคุณหลิวอี้หนิงเลยที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการคิดในการแบบว่าเอออยากได้แบบไหนอะไรยังไงรวมทั้งการซ้อมนะคะซ้อมร้องซ้อมดนตรีก็ไปเองบ่อยๆเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะยังได้เชิญทีมแบบที่เป็นแบบ professional มาช่วยออกแบบท่าเต้นระดับแบบนานาชาติเป็นพิเศษด้วยนะคะ <laughs> เพื่อที่จะได้ร้องเพลงแล้วก็เต้นให้มีความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะทีนี้ไอ้งานนี้นะคะก็จะเป็นทีมที่เชื่อมโยงหลายๆทีมเข้าหากันมีทั้งแบบ ดิสโก้เนาะเรโทรนะคะเรโทรดิสโก้แล้วก็มีแบบ Chinese style นะคะอิเล็กทรอนิกแบบที่เขาชอบเป็นแบบ electronic music แล้วก็มีผสมแบบแรปๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกได้ว่าจะมีทั้งร้องแล้วก็เต้นผสมผสานอย่างน้อยมันก็ต้องมีความยาวเนาะเพลงหนึ่งเขาบอกว่าจะไม่ต่ำกว่าเออไม่ต่ำกว่าแปดนาทีอ่ะเพื่อนๆคือก็ยาวอยู่นะเพลงหนึ่งประมาณแปดนาทีก็โอ้ถือว่ายาวอยู่เหมือนกันแต่ก็ถ้าเต้นด้วยก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะคะสองเท่าเลยของความแข็งแกร่งทางร่างกายแล้วก็การออกคอนเสิร์ตในรอบสี่ปีของของหนิงเกอของพวกเรานะคะทีนี้สำหรับแฟนๆเองนะคะก็แน่นอนหนิงเกอก็ประชาสัมพันธ์ผ่านไลฟ์ของตนเองเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็แฟนๆเองก็มีความคาดหวังด้วยนะคะที่จะไปดูหนิงเกอกันก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีใครจะเดินทางไปที่จีนไหมเอ่ยนะคะแล้วก็จำนวนที่เข้านะคะไปรับชมแบบเพลงประกอบละครอะไรของคุณหนิงเกอเนี่ยค่ะแต่ละเพลงถือได้ว่าทำยอดได้เยอะมากนะคะอย่างอย่างเพลงที่ได้ยอดเยอะสุดๆเขาบอกว่าทะลุแบบระดับหมื่นล้านครั้งเข้าไปเลยนะคะก็ถือได้ว่าเยอะจริงๆค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เก็บเกี่ยวนะคะละครทุกเรื่องแทบจะทุกเรื่องเอามาร้องเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดด้วยซ้ำไปเสียงดีมากๆเลยนะคะบางทีเนี่ยตอนที่หนิงเกอพูดเนี่ยแอดวานสังเกตว่าพูดยังมีความยังมีความรู้สึกแบบเป็นเป็นแบบเออจิกโกบ้างอะไรบ้างแต่พอได้ร้องเพลงเท่านั้นแหละโอ้เป็นเทพบุตรเลยเพื่อนๆค่ะ <laughs> เสียงโคตรจะดีเลยนะคะแล้วก็มีความคึกคักด้วยนะเหล่าบรรดาของผู้อาวุโสหรือว่าผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงเนาะเขาก็พูดถึงหนิงเกอประมาณว่าเนี่ยทุกคนก็คาดการณ์นะว่า หากว่าหลิวอี้หนิงนั้นนะคะสามารถจะทั้งร้องแล้วก็เต้นได้เนี่ยได้สำเร็จในการทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะก็คือถ้ามันได้ดีจริงๆคือร้องอ่ะดีอยู่แล้วทุกคนเห็นแล้วเต้นอ่ะจะเป็นอย่างไรนี่ถ้ามันทั้งร้องทั้งเต้นได้ดีเนี่ยโอ้โหค่ะจะเป็นการเปิดมิตินะคะที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรมบันเทิงในจีนเนี่ยให้กับแบบในระดับมืออาชีพเพิ่มมากขึ้นอีกทางหนึ่งเลยให้กับทางด้านหลิวอี้หนิงเลยนะคะทุกคนพอได้ยินชื่อหลิวอี้หนิงอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเส้นทางนี้ของเขามาได้อยู่แล้วสะดวกสบายแต่จริงแล้วไม่ใช่นะเพื่อนๆเพราะว่าการแข่งขันในจีนมันสูงมากๆเลยค่ะเด็กใหม่ๆเองก็มีนะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่ร้อง cover อะไรของจีนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเขามีคลื่นลูกใหม่แล้วก็แข่งขันกันอย่างดุดันมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หลิวอี้หนิงเองก็ยังคงอยู่ในกระบวนการท้าทายเพียงแต่ว่าเขามีภาษีเหนือกว่านะคะเหนือกว่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆเพราะว่าตอนนี้เขาได้เขาได้เหยียบในส่วนของที่เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นพระเอกอย่างเต็มตัวแล้วในในละครจีนด้วยในซีรีส์จีนนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการต่อยอดในเรื่องของความนิยมแล้วก็สิ่งที่เขารักมากๆตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มเข้าวงการมานั่นเองค่ะแล้วก็มีนะคะเหล่าบรรดาแฟนบางกลุ่มก็แหมให้คำนิยามของคุณหนิงเกอได้ดีมากเลยนะคะบอกว่าคุณหลิวอี้หนิงนั้นน่ะเป็นเป็นเหมือนกับผู้ที่มาจาก ชนชั้นแบบรากหญ้าเออผู้ที่เป็นคนรากหญ้าที่สามารถบรรลุถึงขีดขีดสุดนะคะในสาขาอาชีพที่เขารักได้ก็คือในอุตสาหกรรมบันเทิงนี้เองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในจุดนี้เดี๋ยวพวกเรารอดูแล้วกันแอดวานก็คงจะรอดูผ่านทางเอ่อเว่ยป๋อหรือไม่ก็ผ่านทางโต้อินหรือไม่ก็ทาง TikTok บ้างนะคะคือเวทีเนี่ยเขาจะบอกว่าคือเวทีคอนเสิร์ตของคุณหลิวอี้หนิงนั้นจะมีอุปกรณ์ไฮเทคด้วยไม่ว่าจะมีหุ่นยนต์ขนาดยักษ์มาร่วมด้วยมีเวทีที่หมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาถูกประกอบติดตั้งเอาไว้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วโอ้อยากดูมากเลยนะคะนี่ก็เป็นอะไรที่คุณหลิวอี้หนิงอยากจะได้ค่ะคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวทีแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตในในความคิดในมโนภาพนะคะที่มันมีอยู่ในหัวของคุณหลิวอี้หนิงมาตั้งนานแล้วแล้วมันกำลังจะประสบความสำเร็จเป็นความจริงได้นะคะก็ยินดีล่วงหน้ากับคุณหลิวอี้หนิงด้วยแล้วก็คำว่าทัวร์คอนเสิร์ตก็น่าจะมีหลายๆครั้งคงไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวอาจจะจัดแบบวนในเมืองไหนๆที่มันเป็นเมืองใหญ่ๆของจีนหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวกันนะคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ยินดีกับหนิงเก๋อด้วยนะคะถึงเวลาของหลิวอี้หนิงแล้วค่ะอยากทำอะไรก็ทำนะคะทำในวงการบันเทิงทำสิ่งดีๆนะคะให้พวกเราได้ติดตามผลงานกันต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ